ครับวันนี้จะมาถ่ายทำมาส่องนะครับส่องพระนะครับ เป็นพระอุปคุตนะครับผม เป็นพระอุปคุตของหลวงปู่คำบุนะครับ วัดกุดชมพู สำหรับรุ่นนี้นะครับ สร้างเป็นรุ่นแรกนะครับ ของหลวงพ่อท่านนะครับ รุ่นแรกนี้ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็น่าจะสร้างในปีพ.ศ. 2551 นะครับ เป็นพระอุปคุตปางอุ้มบาทนะครับ ผมปางอุ้มบาท ใต้ฐานท่านก็จะมีรูปเต่านะครับ รูปปลารูปหอยนะครับ เพราะว่าพระอุปคุตนี้ท่านจำศีลนะครับจำศีลอยู่ใต้สะดือท้องทะเล แต่เวลามี เหตุร้ายนะครับ มีมารออกมานะครับ ก็จะ ทำพิธี อัญเชิญท่านมาปราบมารนะครับ เพราะว่าพระอุปคุตท่าน มีอิทธิฤทธิ์สูงนะครับ แล้วก็เป็นความเชื่อ ในการขจัดปัดเป่า เพศภัยร้ายต่างๆนะครับ ก็เป็นความเชื่อนะครับ ก็มีการอาราธนาพระอุปคุตมาขจัดปัดเป่า ก็คือปราบมารนั่นแหละครับ ในสมัยพุทธกาลเวลา สมัยนี้ก็เหมือนกันนะครับ ท่านเป็น พระในการปราบมารขจัดปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายต่างๆนะครับ ก็เป็นความเชื่ออีกความเชื่อหนึ่งนะครับ ซึ่ง ก็ต้องขออภัยด้วยครับ เสียงอาจจะไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่พอดีอยู่ข้างนอกนะครับ อยู่ข้างนอก อยู่บนรถนะครับ ก็เลยใส่แมสนะครับ ใส่แมสเสียงอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็เลยมาให้ท่านได้ชมนะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับ รุ่นแรกนะครับ ผมหล่อโบราณนะครับ ราคา น่าจะหลักพันนะครับ หลักพัน เพราะว่าหนึ่งก็คือเป็นรุ่นแรกที่ท่านสร้างนะครับ แล้วก็หายากนะครับ หายากคนก็เก็บนะครับ ลูกศิษย์ลูกหา ก็เก็บนะครับ อีกอย่างหลวงพ่อท่านก็มรณภาพนานแล้วนะครับ หลายปีแล้ว ก็เป็นที่ต้องการของ ผู้ที่ศรัทธาในหลวงปู่คำบุนะครับ ในจังหวัดอุบล ซึ่งหลวงปู่คำบุนี้นะครับ ท่านก็เป็นศิษย์สาย ทางอีสานนะครับ ท่านศึกษาอยู่กับหลวงปู่รอดวัดบ้านม่วงนะครับเนาะ แล้วก็ หลวงปู่ต่างๆทางสายสำเร็จลุนนะครับ ท่านก็ได้ศึกษาเหมือนกันนะครับ ก็เป็น สิ่งที่เรา ไม่ค่อยชัดนะครับ ต้องขออภัยโดยกล้องไม่ชัด อาจจะไม่ชัดนิดหนึ่งมืดประมาณนิดหนึ่งนะครับ ผม ข้างหลังนะครับ ข้างหลังท่านนะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับ ผมเนื้อทองผสม นะครับ ก็มาให้ท่านได้รับชมนะครับหลวงปู่คำบุนะครับ วัดกุดชมพูพระอุปคุตนะครับ ปางอุ้มบาทนะครับผม เพื่อเป็นแนวทางในการสะสมนะครับ เป็นรูปหล่อนะครับ เป็นรูปหล่อร้อยองค์นะครับ องค์สวยงามนะครับ ดูเข้มขลังนะครับ ทรงปราบมารส่งเสริมความโชคลาภนะครับ พระอุปคุตนะครับ ผมความอุดมสมบูรณ์ ในการทำมาหากินนะครับ ก็สามารถที่จะอาราธนาพระอุปคุตได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อไหนเหมือนกันนะครับ เราสามารถที่จะนำมาบูชาของคอติดตัวได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น หลวงปู่อื่นๆนะครับ หลวงปู่ที่ท่านสร้างนะครับ ก็จะมีหลายองค์หลายท่านนะครับหลวงปู่อ่องท่านก็สร้างนะครับหลวงปู่อ่อง นะครับ ก็ลองสอหาดูตาม YouTube นะครับ ตามอินเทอร์เน็ตนะครับ ว่ามี ทางสำนักไหนได้สร้างพระอุปคุตบ้างนะครับเราก็นำมาติดตัวบูชาเพื่อกำจัดปัดเป่านะครับ อุบัติ ภัยต่างๆ เพศภัยร้ายต่างๆอาราธนาบารมีของหลวงปู่คุดนะครับคุ้มครองป้องกันเรานะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจนะครับ นำคลิปดีๆมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังนะครับ ผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ